อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของเขานะคะ มาดูว่าเขาแยกยังไงนะคะ ก่อนที่จะมาเรียนของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนของเราแยกต่างหากนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาอธิบายน้อยมากนะคะอ่ะมาดูของเรานะคะ อธิบายเพิ่มเติมนะคะ แกมมาพีดงกันนะคะ อ่ะต่อไปนะคะมาดูแกมมาพีดงนะคะ อธิบายเพิ่มเติมจากในหนังสือนะคะ พีดงก็คือจะเป็นแกมมาประธานเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ จะมีความหมายว่าถูกหรือว่าโดนนะคะ โครงสร้างก็คืออีฮิริกีแต่มาดูว่าการผันอีฮิริกีนะคะเป็นยังไงนะคะ มาดูโครงสร้างก่อนนะคะ โครงสร้างแกมมาพีดงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ โครงสร้างแรกก็คือประธานนะคะ ประธานต้องชี้อีหรือไม่ก็กา ประธานมีตัวสะกดเราจะชี้อีไม่มีให้ชี้กา แล้วก็ถ้ามีกรรมรอง กรรมรองก็ต้องใช้เอเกหรือว่าหันเทหรือว่าเกขึ้นอยู่กับความสุภาพนะคะ แล้วก็คำกริยาก็ต้องผันอีฮิริกีนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนการผันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มาดูนะคะ โครงสร้างที่สองก็คือประธาน ประธานก็นะมีตัวสะกดให้ชี้อีไม่มีให้ชี้กา แล้วก็ตามด้วยคำกริยา แล้วก็ผันอีฮิริกีนะคะ อันนี้ไม่มีกรรมรอง แล้วก็มาดูโครงสร้างที่3นะคะ โครงสร้างที่3ก็คือประธานประกอบไปด้วยตัวชี้ e หรือไม่ก็กา แล้วก็กรรมรองนะคะ กรรมรองอันนี้เป็นสถานที่ก็ชี้ a แล้วก็คำกริยานะคะ เราก็ต้องผันอีฮิริกี แล้วก็บวกนะคะ แกมมาผันสระเราตามด้วยอิตะก็คือจุดๆอยู่นั่นเองอ่ะมาดูนะคะ การผันคำกริยานะคะ ให้เป็นพีดงนะคะ ต้องทำยังไงนะคะมาดูกฎแรกนะคะ กฎแรกก็คือการใช้ e นะคะ การใช้ e นะคะ ก็คือเราจะนำมาใช้กับคำกริยา เมื่อตัดดะทิ้ง แล้วหน้าดะไม่มีตัวสะกด หรือสะกดด้วยตัวฮีดหรือว่าซังเกียวหรือสะกดด้วยตัวพีบนะคะ ที่ไม่เปลี่ยนเสียงเมื่อเจอกับฮีดนะคะกฎนี้นะคะเราจะใช้ e นั่นเอง อย่างเช่นนะคะคำว่าพากุดะพากุดะแปลว่าเปลี่ยน ถ้าเราจะทำให้เป็นพีดงก็คือประธานเป็นผู้ถูกกระทำเราก็ไปบวกกับ e จากพากุดะนะคะ เราจะได้เป็นพากีดะ จากเปลี่ยนก็จะกลายเป็นถูกเปลี่ยน แล้วก็คำที่สองก็คือโพดะก็คือดูหรือว่ามอง ถ้าเราจะพูดถูกมองหรือว่าถูกดู หรือจะแปลว่าเห็นหรือมองเห็นเลยนะคะ จากโพดะเราใส่อีดะกลายเป็นโพอีดะ ก็คือเห็นหรือว่ามองเห็น แล้วก็คำต่อไปก็คือ 놓다 놓다 ก็คือปล่อยหรือว่าวาง ตัดดาทิ้งนะคะ verb ที่สะกดด้วยตัว 히읗 ก็อยู่ในกฎของ 이 แล้วก็ใส่ 이 เข้าไป จาก 놓다 ก็จะเป็น 놓치다 นะคะ 놓치다 ก็คือถูกวางไว้ถูกใส่ไว้นั่นเอง แล้วก็คำต่อไปก็คือ 섞다 นะคะ 섞다 ก็คือผสมหรือว่ารวม ตัดดาทิ้งนะคะสะกดด้วยตัวสังกิยอกก็แสดงว่าอยู่ในกฎของ 이 จาก 섞다 ก็จะเป็น 섞이다 นะคะ 섞이다 ก็จะมีความหมายว่าถูกรวมหรือว่าถูกรวมไว้นั่นเอง แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะสะกดด้วยตัวพิบนะคะให้ทำเหมือนกันที่สะกดด้วยตัวดังต่อไปนี้นะคะ สะกดด้วยตัวพิบอย่างเช่นคำว่า 덮다 덮다 นะคะตัดดะทิ้งเราก็ใส่ e เข้าไปกลายเป็น 덮이다 덮이다 ก็จะมีความหมายว่าถูกห่มนะคะถูกคลุม หรือว่าคลุมด้วยหรือว่าปิดด้วยนั่นเอง